ไอศกรีมเสริมพรีไบโอติกจากรากบัว ไอศกรีมเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการยอมรับอย่างกว้างขวางในกลุ่มเด็ก วัยรุ่น รวมไปถึงผู้สูงอายุในประเทศไทย ผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์จึงมีแนวคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์ให้ผู้บริโภคไม่รู้สึกเบื่อหน่าย และการเติมสารสกัดจากรากบัวจะช่วยให้เกิดรสชาติที่ดี และมีกลิ่นหอมจากรากบัว ส่วนประกอบไอศกรีม หนึ่ง นมสดพาสเจอร์ไรซ์ สอง น้ำรากบัว สาม แซนทกัม สี่ คาราจิแนน ห้า น้ำตาลทราย ท็อปปิ้งรากบัวแช่อิ่มอบแห้ง หนึ่ง รากบัว สอง น้ำตาลทราย สาม น้ำมะนาว สี่ เกลือ ท็อปปิ้งเม็ดบัวกรอบเค็ม หนึ่ง เม็ดบัว สอง เกลือ การผลิตไอศกรีมเสริมพรีไบโอติกจากรากบัว นมสดพาสเจอร์ไรซ์ สามร้อย มิลลิลิตร ผสมกับน้ำสกัดรากบัว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผสมกับส่วนผสมต่างๆ ได้แก่ เกลือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กรัม แซนทันกัม สาม กรัม และคาราจิแนน สาม กรัม ผสมให้เข้ากันด้วยเครื่องผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน นำส่วนผสมที่ได้เข้าเครื่องปั่นไอศกรีม ที่ลบสามสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที วิธีทำท็อปปิ้งรากบัวแช่อิ่มอบแห้ง หนึ่ง ล้างรากบัวให้สะอาดและปอกเปลือกให้หมด สอง หั่นรากบัวเป็นทรงลูกเต๋า ขนาดประมาณ หนึ่งคูณหนึ่ง เซนติเมตร สาม นำรากบัวไปเชื่อมกับน้ำตาลทรายจนเกือบแห้ง สี่ ใส่น้ำมะนาวและเกลือลงไป คนให้เข้ากันแล้วปิดไฟ ห้า นำรากบัวที่ได้ไปอบจนแห้ง วิธีทำท็อปปิ้งเม็ดบัวกรอบเค็ม หนึ่ง ต้มเม็ดบัวให้สุก จากนั้นผ่าครึ่งเพื่อเอาไส้ออก สอง นำเม็ดบัวที่เสร็จแล้วมาต้มกับเกลือจนแห้ง สาม นำไปอบจนแห้งกรอบ จากนั้นนำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆวิธีรับประทาน ไอศกรีม ห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่ง ถ้วย ท็อปปิ้งด้วยรากบัวแช่อิ่มอบแห้ง และเม็ดบัวกรอบเค็ม สิบ กรัม